ปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆจะขับรถออกไปข้างนอกค่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเติมเสบียงให้ท้องเราเร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้ำจะขับรถออกไปข้างนอกค่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเติมเสบียงให้ท้องเราเร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้ำมันก็จะเป็นที่เขาปลูกผักค่ะทุกคนเนาะที่มาเลเซียเขาก็จะนิยมปลูกต้นน้ำมันปาล์มนั่นเองนะคะ ระหว่างทางก็จะมีต้นน้ำมันปาล์มเต็มไปหมดเลยค่ะ
ลูกอยากจะดูเนาะ เราก็จะเข้าไปมันอยู่ในป่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาบอกเลยว่าเข้ามาก็ในตู้ปลาเนาะจะมีปลาสวยๆนะคะว่ายน้ำลอยไปลอย มาค่ะ วันนี้กีตาร์จะพาทุกคนไปชมบ่อเลี้ยงปลาสวยๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะที่เราจะไปส่งบ่อเลี้ยงปลานะคะ
ปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่อันนี้แบบแบบน่ารักมาก
มาค่ะ วันนี้กีตาร์จะพาทุกคนไปชมบ่อเลี้ยงปลาสวยๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะที่เราจะไปส่งบ่อเลี้ยงปลานะคะ
ปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆจะขับรถออกไปข้างนอกค่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเติมเสบียงให้ท้องเราเร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้ำแล้วต่อจากนั้นเราก็มากินข้าวค่ะ อันนี้จะเป็นซุปปลานะคะ ส่วนปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่ อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆนะคะ มีกรอบลูกก็กินไปหมดแหละ ที่เหลือก็จะเหลือแค่อ่าเช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะราดหน้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างนะนะ แบบเนื้อลูกเอาไปกินไปหมดแล้วนะคะ คุณแม่จะขับรถออกไปข้างนอกค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเติมเสบียงให้ท้องเราเร็วนะคะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นอยู่ในป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้ำมันก็จะเป็นที่เขาปลูกผักค่ะทุกคนเนาะที่มาเลเซียเขาก็จะนิยมปลูกต้นน้ำมันปาล์มนั่นเองนะคะ ระหว่างทางก็จะมีต้นน้ำมันปาล์มเต็มไปหมดเลยค่ะปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่ อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆนี่มีแรงมากนี่ มีของเราก็มาถึงแล้วส่วนอ่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อกุ้งเนื้อไก่อะไรลูกก็กินไปหมดแล้วนะ ส่วนแม่ก็กินแค่หมี่ค่ะนะแล้วต่อจากนั้นเราก็มากินข้าวค่ะ อันนี้จะเป็นซุปปลานะคะซุป
คล้ายเสือเนาะแต่ว่าภาษาจีนน่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไร
แฟนกีตาร์บอกอยู่แล้วว่าอ่าทีนี้กีตาร์ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้วค่ะนะคะ แต่
ลูกอยากจะดูเนาะ เราก็จะเข้าไปมันอยู่ในป่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาบอกเลยว่าเข้ามาก็ในตู้ปลาเนาะจะมีปลาสวยๆนะคะว่ายน้ำลอยไปลอย
ว่าสวยมากๆเลยนะคะปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากเข้าไปในนั้นบ่อปลาเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาเลี้ยงนะเขาก็จะทำแบบว่าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แบบ
ลูกอยากจะดูเนาะ เราก็จะเข้าไปมันอยู่ในป่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาบอกเลยว่าเข้ามาก็ในตู้ปลาเนาะจะมีปลาสวยๆนะคะว่ายน้ำลอยไปลอย มาค่ะ วันนี้กีตาร์จะพาทุกคนไปชมบ่อเลี้ยงปลาสวยๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะที่เราจะไปส่งบ่อเลี้ยงปลานะคะ
ปลาที่แบบว่าอ่าข้างในจะมีปลา มีกุ้ง แล้วก็จะมีหอยด้วย แล้วก็เขาจะใส่ผักกาดดองด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนได้ข้าวเปล่าสักถ้วยนี่คง
แบบว่าชอบชอบสดชื่นเลยนะคะ ลูกๆก็แบบชอบมากๆเลย ก็บอกว่าป๊าป๊าอยากจะซื้อกลับ
มากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ ขี้เกียจดูนะสำหรับกิจนี้เลยนะคะ ปลาแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันเนาะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ อันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปเดินชมนะคะ แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กๆด้วยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากเข้าไปในนั้นบ่อปลาเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาเลี้ยงนะเขาก็จะทำแบบว่าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แบบ จะสดชื่นเลยแต่ว่าไม่กินนะ แล้วพอกีตาร์เรียกหมี่มาแล้วเนาะ เราจะกินราดหน้านะคะ เราก็เลยสั่งน้ำชุบมาสดแบบร้อนๆตอนกลางวันแบบ
แบบว่าชอบชอบสดชื่นเลยนะคะ ลูกๆก็แบบชอบมากๆเลย ก็บอกว่าป๊าป๊าอยากจะซื้อกลับ
มากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ ขี้เกียจดูนะสำหรับกินนก็จะเป็นที่เขาปลูกผักค่ะทุกคนเนาะที่มาเลเซียเขาก็จะนิยมปลูกต้นน้ำมันปาล์มนั่นเองนะคะ ระหว่างทางก็จะมีต้นน้ำมันปาล์มเต็มไปหมดเลยค่ะนี่มีแรงมากนี่มีของเราก็มาถึงแล้วส่วนอ่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อกุ้งเนื้อไก่อะไรลูกก็กินไปหมดแล้วนะ ส่วนแม่ก็กินแค่หมี่ค่ะนักเลยนะคะตะมุตะมิแบบดีมากๆเลยปลาตัวเล็กตัวน้อยเนาะนี่ก็
แบบว่าชอบชอบสดชื่นเลยนะคะ ลูกๆก็แบบชอบมากๆเลย ก็บอกว่าป๊าป๊าอยากจะซื้อกลับ
มากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ ขี้เกียจดูนะสำหรับกินปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่ อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆนี่มีแรงมากนี่ มีของเราก็มาถึงแล้วส่วนอ่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อกุ้งเนื้อไก่อะไรลูกก็กินไปหมดแล้วนะ ส่วนแม่ก็กินแค่หมี่ค่ะก็แบบว่าจะแบบว่าเวียนหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างกล้องของเราก็ไม่ค่อยจะชำนาญสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็หลังจากที่เราแบบว่าดูปลานะคะ ซื้อปลาเสร็จแล้วเราก็ต้าว่าอันนี้ก็จะเป็นปลาอีกอันนึงเนาะแบบคล้ายๆสีกับเขาแบบแบบสีคล้ายๆก็จะมานั่งกินหมี่ทีละอันสองอันเหลือกุ้งหนึ่งตัวค่ะ ก็จะมานั่งกินหมี่ทีละอันสองอันเหลือกุ้งหนึ่งตัวค่ะ คล้ายเสือเนาะแต่ว่าภาษาจีนน่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไร แฟนกีตาร์บอกอยู่แล้วว่าอ่าทีนี้กีตาร์ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้วค่ะนะคะ แต่มันปลาหางยกนกยูงหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะตัวเล็กตัวน้อยราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะทำแบบเป็นล็อกนี่อันนี้แบบแบบน่ารักมากๆก็จะมานั่งกินหมี่ทีละอันสองอันเหลือกุ้งหนึ่งตัวค่ะ
ก็จะมีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนสีสันคือแบบสวยสดใสมากๆเลยนะคะ สีส้มกับสีขาวบอกเลยว่าดูแล้วคือลูกอยากจะดูเนาะเราก็จะเข้าไปมันอยู่ในป่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาบอกเลยว่าเข้ามาก็ในตู้ปลาเนาะจะมีปลาสวยๆนะคะว่ายน้ำลอยไปลอย
นะคะ มีกรอบลูกก็กินไปหมดแหละ ที่เหลือก็จะเหลือแค่อ่าเช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะราดหน้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างนะนะแบบเนื้อลูกเอาไปกินไปหมดแล้วนะคะ คุณแม่ปลาที่แบบว่าอ่าข้างในจะมีปลา มีกุ้ง แล้วก็จะมีหอยด้วย แล้วก็เขาจะใส่ผักกาดดองด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนได้ข้าวเปล่าสักถ้วยนี่คงแบบ
มาค่ะ วันนี้กีตาร์จะพาทุกคนไปชมบ่อเลี้ยงปลาสวยๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะที่เราจะไปส่งบ่อเลี้ยงปลานะคะ
คล้ายเสือเนาะแต่ว่าภาษาจีนน่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไร แฟนกีตาร์บอกอยู่แล้วว่าอ่าทีนี้กีตาร์ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้วค่ะนะคะ แต่มันปาล์มนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นต้นน้ำมันปาล์มแล้วก็ข้างหน้านั้นต้นใหญ่ ๆ นั้นจะเป็นต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนของมาเลเซียเนาะแล้วก็ด้านหน้าถนนต้าว่าอันนี้ก็จะเป็นปลาอีกอันนึงเนาะแบบคล้ายๆสีกับเขาแบบแบบสีคล้ายๆเลยนะคะตะมุตะมิแบบดีมากๆเลยปลาตัวเล็กตัวน้อยเนาะนี่ก็นี้เลยนะคะ ปลาแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันเนาะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ อันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าไปเดินชมนะคะ แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กๆด้วยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากเข้าไปในนั้นบ่อปลาเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาเลี้ยงนะเขาก็จะทำแบบว่าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แบบก็แบบว่าจะแบบว่าเวียนหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างกล้องของเราก็ไม่ค่อยจะชำนาญสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็หลังจากที่เราแบบว่าดูปลานะคะ ซื้อปลาเสร็จแล้วเราก็
แบบว่าชอบชอบสดชื่นเลยนะคะ ลูกๆก็แบบชอบมากๆเลย ก็บอกว่าป๊าป๊าอยากจะซื้อกลับ
มากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ขี้เกียจดูนะสำหรับกี
มา ก็จะมีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนสีสันคือแบบสวยสดใสมากๆเลยนะคะ สีส้มกับสีขาวบอกเลยว่าดูแล้วคือ
กล้องก็แบบว่าจะแบบว่าเวียนหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างกล้องของเราก็ไม่ค่อยจะชำนาญสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็หลังจากที่เราแบบว่าดูปลานะคะ ซื้อปลาเสร็จแล้วเราก็
มา ก็จะมีตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนสีสันคือแบบสวยสดใสมากๆเลยนะคะ สีส้มกับสีขาวบอกเลยว่าดูแล้วคือ
ปลาที่แบบว่าอ่าข้างในจะมีปลา มีกุ้ง แล้วก็จะมีหอยด้วย แล้วก็เขาจะใส่ผักกาดดองด้วยอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนได้ข้าวเปล่าสักถ้วยนี่คงแบบนี้เลยนะคะ ปลาแต่ละอย่างก็จะไม่